สวัสดีพี่น้อง <laughs> ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย ถ้าเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยคิดถึงหรือเปล่า พู้นน่ะลูกคอพี่น้อง ซังบ่ได้เป็นนักร้องนำเขาแท้วะ <laughs> ลูกคอดีปานนี้เนาะ <laughs> โอ๊ย ลอยจังงูลูกคอนี่ <laughs> อากาศเย็นพี่น้อง ขี้มูกขี้หูขี้ตาไหล <laughs> อั่น วันหยุดพี่น้อง ได้ อั่น ออกมาเล่น เปิดหูเปิดตาอยู่แค่นี้ล่ะ บ่กล้าออกไปไสไกลดอก ไปหม้องที่มันบ่มีคนนี่ล่ะ <laughs> อั่น โควิดเนาะพี่น้อง อั่น บ่ทันได้ฉีดยานำหมู่เลยนี่ เฒ่าแก่ก็คาแต่เวียกงานก็หลายพี่น้องกิมจิน่ะ อั่น เดือนนี้น่ะหัวแต่ได้หยุดนี่ เดือนทั้งเดือน หัวแต่ได้หยุดนำเขา งานหลายพี่น้อง อั่น แต่ว่าก็ได้เงินเนาะ ก็เอา พอได้ตื่ม พอได้บ่จกเงินเดือนเจ้าของพี่น้อง พอได้ พอได้ตื่มกัน อั่น เถ้าแก่ว่าถ้ามีคนมานี่ เพิ่นสิเพิ่มเงินเดือนให้พี่น้อง ผู้ใดสนใจมาเด้อ เอ่อ ผู้ชายล้านแปด ผู้หญิงล้านหก แต่กี้เพิ่นให้ล้านห้าแต่ผู้หญิงน่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นให้ล้าน เพิ่นสิให้ล้านหกถ้ามีคนมา ก็อยากมีคน อยากให้มีคนมาพี่น้อง คู่ผัวเมียเด้อ แล้วก็ อั่น ถ้ามาแล้วเงินเดือน เงินเดือนสิได้สตาร์ตนำหมู่แหน่ <laughs> อั่น เถ้าแก่ใจดีเงินชัวร์พี่น้องสำบาย เอ่อ งานเราเสร็จเร็วเราก็เลิกเร็ว เถ้าแก่ใจดีเฮ็ดนำฮอดค่ำ แต่ว่าเลาบ่ได้มาเร่งเราดอก มีแต่ชันชะนีช้าช้า ย้านเมื่อย ย้านแต่ลูกน้องเมื่อยพี่น้อง หายากหลาย ถึงสิเงินถูกแต่ว่าสำบายใจแล้วก็ปลอดภัยพี่น้อง นั่นล่ะ อยู่กันคือพี่คือน้อง แต่ว่าเพิ่นหาคนบ่ได้นี่ล่ะ <laughs> คิดฮอดพี่น้องซุคนเด้อ เทิงอยู่ประเทศไทย เทิงอยู่เกาหลี อั่น ก็ขอบคุณสำหรับหัวใจที่กดรัวรัวให้เนาะ อั่น ถึงสิบ่ได้คอมเมนต์ก็บ่เป็นหยัง แค่หัวใจก็มีแรงชื่นใจพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอาจจะเมื่อย คือจั่งเรานี่ล่ะ เราก็เมื่อย เราก็บ่ได้คอมเมนต์ เราก็กดให้เพิ่นคือกันพี่น้อง แต่ว่าบ่ลืมพี่น้องคนไทยรักกัน รักกัน รักกัน รักกันละรักกัน รักกัน <laughs> กินช้างอารมณ์ดีน่ะพี่น้อง มันกินแล้วมันยิ้ม ยิ้มคือกัน คนกินก็ยิ้ม <laughs> คนมักม่วนพี่น้อง กินแล้วอารมณ์ดี มาบ้าอยู่ผู้เดียวนี่แหละ <laughs> มื้อนี้ได้นอนหน่อยหนึ่งพี่น้องมีแรง